ตอนนี้มาถึงหน้าวัดไทยแล้วจ้ะ รถจอดเต็มเลยเนาะ เดี๋ยวจะมีที่จอดไหมเนาะ คนมาวัดไทยเยอะเลยจ้ะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า วันนี้แบบมาอีกแล้วเนาะ แบบมาแป๊บๆจ้ะ ตอนนี้เรามาถึงหน้าวัดไทยกันแล้วจ้ะ แต่ว่าได้มาจอดอยู่ก็ตรงหน้าสถานีตำรวจจ้ะ เราแบบคนเยอะมากๆเลย รถจอดเต็มเลย หาที่จอดน่ะแทบไม่ได้เลยจ้ะ แล้วก็ต้องเดินไปไกลด้วยกว่าจะถึงวัดเนาะ นู่นวัดอยู่ตรงนู่นจ้ะ นู่นหลังคาวัดอยู่ตรงนู้น ต้องเดินไปไกลเลย ส่วนนี้แกบบี้จ้ะ เพื่อนของลูกสาว ลูกๆเราก็เตรียมเอากระเป๋า เตรียมตัวเข้าไปในวัดจ้ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเข้าไปในวัดกันจ้ะ กางเกงน้องเจนาต้าอย่างสวยเลยจ้ะ นู่นทุกคนเดินเข้าไปวัดเต็มเลย เขามาถึงวัดแล้วจ้ะ มีแดดแต่ว่าหนาวเฉยเลยอะ น้องเจนาต้า น้องชบากับแกบบี้จ้ะ เดินอยู่ด้านหลัง
นั่งเลยนะ โอเค นั่งประมาณที่นั่งเลย โอเค now เลย เราคือแต่บัส หากตั้งใจถวายนะ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ
เขามาถึงแล้วจ้ะ ตอนนี้แบบมาเดินตลาดนัดจ้ะ มาหาซื้อกับข้าว ซื้อของกิน นี่เป็นร้านพี่สาวจ้ะ แกขายของเยอะเลยอะ ของในร้านพี่แกเยอะเลย จะเป็นดอกอัญชัน อันนี้น่าจะเป็นดอกงิ้วหรือเปล่าอ่ะ นี่ดอกงิ้วจ้ะ ที่เขาเอาไปทำไอ้น้ำ ไอ้นี่หรือเปล่า น้ำยา คนเยอะมากๆเลยจ้ะ เรายังไม่ได้อาหารเลย ไปซื้อก็ตรงตลาดนัดก็หมดนะไส้กรอกก็มีแต่ของหมดทั้งนั้นเลย มีแต่ของหมดแล้วจ้ะ
That one where they had the
Sweet
carrot cake. I want a carrot cake, but it's whatever. This is where I want it, the plantains, but the line is pretty long.
คนเยอะมากๆเลยจ้ะ ไปตลาดนัดของที่เขาขายก็หมด ไส้กรอกก็หมด ที่แบบเขาย่างอ่ะ มีโรงทานขนมครกด้วยจ้ะ แต่ว่าแถวยาวเราก็เลยไม่ต่อ เอาลูกเราหายไปไหนล่ะ แถวยาวเกินไม่ต่อจ้ะ ทุกเต็นท์เลยคนเยอะมากๆเลยต่อแถวไม่ไหว เราก็เลยมาตรงนี้จ้ะ เหมือนเขาจะแบบทำลาบเลย ทำลาบแล้วคนไม่เยอะ เดี๋ยวเราจะออกไปซื้อก็ตรงตลาดนัดดีกว่าจ้ะ คนเยอะมากๆเลยจ้ะ แล้วเข้าไม่ถึงอาหารเลย <laughs> เราจะไปเดินกับตลาดนัดดีกว่า
Crazy, man. That car doesn't have.
เราต่อแถวรอซื้อน้ำชาจ้ะ ชานมเย็นเนาะ แก้วละ5 ดอลลาร์จ้ะ Thank you.
What is it?
เราซื้อวุ้นกะทิมาจ้ะ กล่องหนึ่งกล่องละ6 ดอลลาร์จ้ะ
Is it coconut?
อืม
Can you just put one on my plate?
Yes. ตัวเล็กกินวุ้นกะทิ
It's really coconut.
อร่อยไหมลูก
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ
Look at the baby.
อุ้ยเขาใส่ชุดไทยมีแต่สวยๆเลย มีต้นแมงลักแล้วก็กะเพราจากของพี่สมจ้ะเดี๋ยวซื้อไปแล้วเมื่อเช้าเนี่ย อ๋อดูชุดกระโปรง น่ารักดี น้องชบา มาอุดหนุนช่วยพี่สมจ้ะ
Alicia, like this.
เด็กๆเขาดูเสื้อผ้ากัน เวลามาวัดคราวหน้าเราจะได้มีแบบว่าชุดใส่เนาะ
Yeah. I want like a set.
อ๋อ บิลลี่ตัวใหญ่จ้ะด้วยเนี่ยพอใส่แล้วมันคับขนาดตัวใหญ่แล้วอ่ะ อยากได้เสื้อแต่ว่าเสื้อตัวเล็กเกินไปขนาดเบอร์ใหญ่แล้วเนี่ย XL แม่ค้าใส่ให้ดู เขาเริ่มเก็บของแล้วจ้ะ เริ่มเก็บของแล้ว
10 บาทเองจ้ะ
น้องชบาลองชุดจ้ะ สวยสวย
สวยจ้ะ ป้าเอาสีขาวมาเขาบอกทำไมไม่เอาสี
สวยหนูสวยสวย
That for you
เดี๋ยวพาเด็กๆเขาไปสรงน้ำพระกันจ้ะ
ฮะ สาธุ
แล้วก็ไปก่อดินทรายด้วย
นะ
นี่จะโบสถ์เขาว่า
ของ มีของผู้ใหญ่ก็มีเนี่ยใหญ่ๆ ญาติโยมที่จะสรงน้ำพระ สยามไปแล้ว สยามแกไปแล้ว
ให้เด็กๆเขาก่อกองทรายจ้ะ
เหรอ อ่าฮะดีขึ้นนะดีขึ้นดีขึ้น อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะถวายทานปีใหม่นะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
เด็กๆจะสรงน้ำพระกันจ้ะ
ขอน้อมถวาย ซึ่งสังฆทาน พร้อมทั้งของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ พร้อมทั้งของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย จงเป็นไปเพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญรุ่งเรือง แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติ
เดี๋ยวเด็กๆเขาไปดูในโบสถ์กันจ้ะ
อันไหนละสยาม มาแล้วอ๋อ เนี่ย You can bring one. Yeah, that's okay. Good luck. Good luck.
อ่ะมา อ่ะโอเคจ้ะ อ่ะ พร้อมกัน
เด็กๆเข้าไปดูในโบสถ์กันจ้ะ
ใจนะ สาธุโอเคอ่ะสาธุ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
เข้าไปในโบสถ์กัน ไปไหว้พระในโบสถ์
ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่ง
เราทำบุญเรียบร้อยแล้วเราก็กลับบ้านกันจ้ะ
โอสุยถามณิโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัส
อุ้ยดอกไม้ยังงามเลยด้วย
And then I
ตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทิกายุโก
ดอกทิวลิปยังสวยเลย
ภวะอภิวาทนาสิริสนิจัง
กลับบ้านกันจ้ะ เราเพิ่งกลับมาถึงบ้านเมื่อตะกี้จ้ะเดี๋ยวมาดูกันว่าแบบไปวัดไทยแล้วแบบได้อะไรมามั่งเนาะคนเยอะมากๆเลยจะซื้อพวกใส่กงใส่กรอกอ่ะก็หมดเกลี้ยงเลยจ้ะขนาดส้มตำน่ะ แถวนี่ยาวจริงๆเลยก็เลยไม่ได้ต่อแถวส้มตำแต่อยากกินส้มตำมากๆเลยตรงไอ้โรงทานน่ะเราไม่ได้อาหารอะไรเลยจ้ะเพราะว่าคนเยอะต่อแถวไม่ได้ คนเยอะเกินเราก็เลยมันจะมีก็ตรงโรงทานใช่ไหมที่ให้กินอาหารฟรีอย่างเงี้ยก็ตรงโรงทานแล้วก็จะมีส่วนของตลาดนัดเราต้องใช้เงินของเราน่ะซื้อเอาเองเชื่อไหมว่าทั้งสองที่เลยเราก็ยังไม่ได้อาหารขนาดตรงที่เราไปซื้อของใช่ไหมเราซื้อเงินของเราเนี่ยจะเอามานั่งกินเนี่ยของก็แบบว่าคนเยอะจริงๆจ้ะแม่ค้าเขาก็แบบว่า ขายของไม่ทันเนาะเพราะว่าคนเยอะเราก็ได้แบบไม่ได้ของกินน่ะเราได้แค่ บิลลี่ <laughs> เราได้วุ้นกล่องนึงแล้วก็ชานมเย็นจ้ะแก้วนึงชาเย็นแก้วนึงแค่นั้นเองที่เราซื้ออะแล้วนอกนั่นก็แบบไม่ได้ซื้ออะไรเลย ไม่ได้กินอะไรเลยหิวเข่าด้วยเนี่ยเดี๋ยวจะต้องกลับมาทอดไข่เจียวกินแล้วมั้งเนี่ย แต่ลูกๆแบบน่ะเด็กๆเขาแบบว่าคล่องแคล่วใช่ไหมล่ะเขาก็ไปวิ่งต่อตรงนั่นตรงนี้เขาก็ได้กับคงกับเข่าน่ะมากันเต็มเลยแต่แบบกับบิลลี่เนาะเท่าแล้วไปยืนเบียดต่อแถวเขาไม่ไหวจ้ะเหนื่อย <laughs> ก็เลยไปเดินหาซื้อก็ตรงที่เขาขายของกินเอา นี่จ้ะเราจะให้ดู เราได้ต้นกะเพราแล้วก็ ต้นใบแมงลักจ้ะ โอ้ยังหอมเลยเนี่ยใบแมงลัก มีใบกับต้นกะเพราแดงแล้วก็ต้นกะเพราขาวหรือเปล่าอ่ะ นี่จ้ะ เราได้มาทั้งหมดอ่ะ6กระถาง กระถางละ$5จ้ะ พี่สมน่ะที่เป็นเจ้าของร้านน่ะแกใจดีมากๆเลยแกแถมมาให้แบบกระถางหนึ่งจ้ะ โอ้หอมหอมหอมใบแมงลัก นี่เราได้มาทั้งหมด7กระถาง เราก็ได้อะไรมาอีกเอาสโมกกี้ก็ขึ้นมานั่งกับแม่ มาดูกัน นี่อะไรบิลลี่ทำอะไร <laughs> บิลลี่ทำอะไรเหมือนตะกี้ น้องจนาต้า นี่เราจะให้ดูอะไร เอาเดี๋ยวเลื่อนมาก่อน
Seat.
น้องชะบาได้เสื้อจ้ะนี่ ได้เสื้อ
Get it.
เอามาไว้ใส่ไปงานก็วัดไทยเราใช่ไหมล่ะ นางได้เสื้อมาตัวหนึ่งใส่ได้พอดี น้องเจนาต้าก็อยากได้ แต่ว่ามันมีแต่ตัวใหญ่ๆ ใส่ไม่ได้เงี้ย ก็เลยของน้องเจนาต้าเลยไม่ได้เสื้อ ได้แค่ผ้าถุงมั้ง เดี๋ยวจะให้ดูเนาะ เจ้าของร้านเป็นพี่คนไทยเหมือนกันจ้ะ คนโคราชคือกันก็เลยไปช่วยแกเนาะ ไปช่วยแกซื้อทุกครั้งเลย ไปอุดหนุนพี่แก เราก็ได้อะไรมาอีก นี่จ้ะ น้องชบาก็ได้อะไร เข็มกลัด นี่จ้ะ เป็นดอกไม้ มันสวยเลย อันนี้น่าจะเป็นของน้องเจนาต้ามั้งนี่ผ้าถุง นี่จ้ะผ้าถุง แต่นางหาเสื่อไม่ได้ไง เพราะว่าเสื่อน่ะมันมีแต่ตัวใหญ่ๆ ใส่ไม่พอดีเนาะ ก็เลยได้ผ้าถุงมา นี่ อันนี้ร้านของพี่คนโคราชจ้ะ อุดหนุนร้านแกเนาะ นี่ อันนี้ร้านของพี่คนโคราช อีกถุงหนึ่งเดี๋ยวจะให้ดู ถุงนี่น่าจะเป็นร้านพี่สมใช่แหละ ที่เราให้เห็นเนาะที่แบบเนี่ยที่เสื้อแล้วก็ผ้าถุงแล้วก็เข็มขัดเราซื้อมา ถ้าจำไม่ผิดจ่ายไป70 ดอลลาร์จ้ะ70 ดอลลาร์ ส่วนอันนี้เป็นผ้ากันเปื้อนเขาจะให้ดูยังน่ารักเลย ผ้ากันเปื้อนนี่15 ดอลลาร์จ้ะ นี่ แล้วก็เขียนคำว่าไทยด้วย นี่จ้ะ อ่ะ ได้เห็นไหมเนาะ เดี๋ยวกัน นี่แมวแบบ <laughs> ผ้ากันเปื้อน เป็นลายแบบว่าเป็นรูปช้าง นี่จะยังน่ารักเลยแบบจะให้ดูเนี่ย เป็นรูปช้างแล้วก็เขียนคำว่าไทยด้วย อ่ะ ถอดออกก่อน เอาติดต่างหูอีกทีนี่ น่ารักดีผ้ากันเปื้อน อันนี้จะคนละร้านเนาะ อันนี้เราไม่รู้จักเจ้าของร้านเขาจ้ะ แต่ก็ช่วยเขาอุดหนุนเขามาตัวหนึ่ง ส่วนที่เห็นสามตัวนี่เราจะให้ดู สามตัวนี่ซื้อมาจากร้านพี่สมจ้ะ พี่สมน่ะ แกน่ะใจดีมากๆเลย นี่จ้ะเป็นกางเกง อันนี้ลายอะไรไม่รู้ลายดอกไม้เนาะ นี่จ้ะ มองชัดไหมเนาะแล้วกัน นี่จ้ะ อันนี้ซื้อมาจากร้านพี่สม ไม่แน่ใจว่าตัวเท่าไหร่ เนี่ย อันนี้ก็เป็นไง เป็นกางเกง แต่ว่าเดี๋ยวต้องมัด เดี๋ยววันหลังเนาะเราจะมัดให้ดู เป็นกางเกง นี่ก็ กางเกง เป็นผ้ากางเกงไว้มัด มัดแบบเนี้ย ไหน มัดอย่างเงี้ย เราก็แบบย่อยมามัดตรงข้างหลังอีก เดี๋ยววันหลังเราทำให้ดูนะ เราก็ไม่แน่ใจว่าพี่สมแกเป็นคนจังหวัดอะไรเนาะ นี่ก็ร้านพี่สมจ้ะ มะตูม นี่มะตูมแห้งเราจะเอามาต้มนะ มะตูมแห้งมา นี่น่าจะ10 ดอลลาร์ แล้วเราก็ได้ไอ้ข้าวคั่วสมุนไพรมาด้วย สองกระปุก กระปุกละ5 ดอลลาร์จ้ะ อันนี้เป็น ปลาร้าสับ ปลาร้าสับ กระปุกนี่10 ดอลลาร์ โอ้ พริกแบบหก เออ พริกปิดไม่แน่น เราก็ได้พริกมาสองกระปุก เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน พริกมาสองกระปุก ดีนะหกใส่ในถุง เดี๋ยวค่อยเอาไปเทใส่ในกระปุกคืน เราก็ได้ไอ้นี่มาด้วย ได้พริกมาพริกป่นสองกระปุก เราก็ได้ไส้กรอกก็ร้านพี่สมนั่นแหละ ไม่รู้คือกันว่าถุงเท่าไหร่ จำราคาไม่ได้ แต่ที่เราซื้อมานี่เนาะ ที่ให้ดูนี่ราคาจ่ายไป90 ดอลลาร์จ้ะ พริกครก พริกครก ตักใส่ถ้วยก่อน นี่ เสียดาย เสียดาย แต่ว่ามันอยู่ในถุงใช่ไหมล่ะ เราก็ตักออกได้เนี่ย ในถุงถุงเดียวเนี่ย ตักออกก่อน สโมกกี้กับแม่อยู่ตรงไหนก็ตาม ไปทุกที่ ดีนะหกใส่ในถุง เอาถุงไปทิ้ง นี่จ้ะ พริกแห้ง พริกป่น นี่ เดี๋ยวให้ดู โอ้ กลิ่นอย่างหอมเลย ทำน้ำพริกเนาะ นี่ ยังไม่หมดจ้ะ เดี๋ยวจะให้ดู แล้วน้าสาวของอั๊วตอนจะกลับนะ น้าสาวของอั๊วจ้ะ ให้แกงส้มเรามาด้วย แกงส้มปลา ไม่แน่ใจว่าปลาอะไรเหมือนกัน น้าสาวอั๊วตักให้แหวว เพราะว่าน้าสาวของอั๊วน่ะ จะทำโรงทานจ้ะ แกทำโรงทานทุกรอบเลยจ้ะ ที่เขามีโรงทานก็วัดน่ะ สาวแกก็เลยเนี่ย เอาให้แหววจ้ะ เอาอาหารที่แกทำน่ะ ให้กระปุกหนึ่ง แกงส้ม ส่วนนี่น่าจะเป็น <laughs> น้องชบากินไม่หมด นางซื้อข้าวต้มมัดมาเนี่ย แม่ให้เงินไง แล้วก็แล้วแต่ลูกๆเนาะ เขาอยากไปเดินตลาดนัด เขาก็ไปหาเลือกของกินของเขาน่ะ เขาก็ไปได้นี่มา ข้าวต้มมัดน้องชบาชอบกินแล้วเราก็เหลือข้าวเหนียวที่เราซื้อ สองถุงนี่5 ดอลลาร์จ้ะ อันนี้บิลลี่กินไปหน่อยนึง แต่ถุงนี้ยังไม่ได้กินจ้ะ เขาขายข้าวเหนียวสองถุง5 ดอลลาร์ก็ตรงตลาดนัดจ้ะ แต่ถ้าเราไปเอาก็ตรงโรงทานน่ะ คือฟรีเนาะ แต่ว่าคนเยอะไงก็เลยแบบไปซื้อเอาดีกว่าอย่างเงี้ย นี่แหละของที่เราได้มาจากวัดไทยเนาะ คนเยอะเข้าไม่ถึงอยากซื้อของเยอะกว่านี้แหละ แต่ว่าคนเยอะไปเบียดเขาน่ะไม่ถึงเว้ย ก็เลยไปได้แต่นี่มา นี่ ผ้ากางเกง ลายไทยๆเรานะ เนี่ยเราชอบเนี่ย ชอบมากๆเลยเนี่ย ลายสวยดี